ดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวธาตุน้ำ ราศีธาตุน้ำมีราศีกรกฎ ราศีมีนนะคะ แล้วก็ราศีพิจิก อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะดวงที่หมอมินจะเปิดอยู่นี้นะคะ ทุกคน มันเป็นดวงโดยรวมนะ มันคงไม่สามารถไปตรงกับทุกคนทุกเรื่องราวได้ หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทางดีกว่านะคะ อะไรดีๆเก็บไว้ ไม่ดีไม่ใช่ก็ทิ้งไปนะคะ มารับชมรับฟังกันเลยเนาะ ไพ่อ่านเป็นไพ่อ่านสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้เนาะ มารับชมรับฟังกันค่ะธาตุน้ำ ใบแรกของคุณก่อนนะสิบถ้วยนะคะ หกถ้วย เอ่อ The Death อ่ะ The Devil นะคะทุกคน ไพ่นี้ออกมาพร้อมกันเลยห้าดาบ Wheel of Fortune Justice หนึ่งถ้วยนะคะ เด็กถือดาบ สองไม้เท้า ที่ทำพแลนแปดดาบ สองถ้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ใบนี้ออกแล้วนะคะ หมอขอถอดเลยแล้วกัน นะขอเป็นใบขยาย ดวงความรักธาตุน้ำนะคะ ช่วงนี้ หมอเห็นสิบถ้วยขึ้นมาก่อนนะคะทุกคน โยกกับ Devil The Devil นี่เป็นอดีต หมออยากบอกว่าบางท่าน คุณคุณรักใคร คุณเติมเต็ม ให้ความอบอุ่น ให้ความใส่ใจกับคนนั้น บางคนสิบถ้วยออกมาแปลว่าคุณเป็นสภาวะที่อาจจะเคยเป็นแฟนกันมาก่อน เป็นครอบครัวแล้ว โยกกับสิบดาบขออภัยค่ะ โยกกับ The Death โยกกับ Devil แปลว่าความรักนี้แน่นอนแหละหมอว่ามันมีการจบกันบางอย่างสำหรับบางท่านนะ เพราะว่าอะไร Devil มีใครดึงความสัมพันธ์คนอื่นเข้ามา หรือถ้าคุณไปเจอคนที่มีแฟนแล้ว มีคนของเขาแล้ว หมอพูดเลยว่าคุณคงไม่เอานะคะ ตรงนี้ The Devil เป็นสภาวะที่ใครคนหนึ่งเจ้าชู้แอบทำอะไรหรือนอกใจเราดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ห้าดาบนะคะ บางท่านเป็นเรื่องความขัดแย้งไม่เข้าใจได้ด้วยนะห้าดาบกับเด็กถือดาบไม่ว่าอายุแค่ไหนก็ตาม คนคนนั้นจะมีความเป็นเด็กเอาแต่ใจ หรือมันก็พ่วงมาจากเรื่องนี้ละค่ะ เช่นเขาดึงใครเข้ามาเขาก็ไม่เคยยอมรับผิดว่าเขามีมือที่สามดึงใครเข้ามาเขาก็จะแบบชอบเอาชนะเราเถียงนะคะตรงนี้ดื้อนะคะไม่ไม่ได้ยอมรับผิดหรอกนะตรงนี้หมอมินขอดูนะว่าคุณคุยกับใครบ้าง หนึ่ง The World คนเกิดวันเสาร์บางคนคุยกับคนต่างชาตินะคะบางคนคุยกับคนทางไกล Temperance นะคะเป็นความรักที่อายุที่แตกต่างไม่ว่าจะความรักทัศนคติต่างชาติต่างภาษานะคะหน้าตาทางสังคมได้ด้วย อันนี้ธนูลัคนาธนู ตุลลัคนาตุลคนเกิดวันพฤหัสหนึ่งถ้วยท่าน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ตรงนี้ มาดูความรักที่ผ่านมา Devil มังกรลัคนามังกรนะ อันนี้ The High Priestess คนเกิดวันจันทร์สิบเหรียญแปดดาบ The Empress คนเกิดวันศุกร์นะคะ Justice Nine of Swords Queen เหรียญ สามถ้วย The Tower แปดไม้เท้าเด็กถือดาบนะคะทุกคน ความรักที่ผ่านมานะคะ แน่นอนล่ะสิบเหรียญสิบถ้วยขนาดนี้ คุณน่าจะเคย support ใครไม่ว่าจะเป็นการเงินการทอง ดูแลใส่ใจ มั่นคง มองอนาคตกับเขาเป็นครอบครัวเลย หรือบางท่านเป็นครอบครัวแล้ว ไพ่แปดดาบออกมากับ Justice นะคะ ถ้าท่านใดจดทะเบียนสมรสนะคะ เป็นแฟนกันแล้วแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรส หมอว่าแปดดาบกับ Justice เนี่ยขึ้นมา บางคนรอยา หรือมีเรื่องต้องเกี่ยวกับฟ้องร้องการหย่า การจดทะเบียนหย่านะคะทุกคน แต่ถ้าบางท่านแค่เป็นแฟนเป็นครอบครัวแน่นอนล่ะค่ะ คุณมีเรื่องต้องตัดสินใจด้วยเหตุผล คุณไม่อยากอยู่เป็นรักสามเศร้าของใคร หรือไม่อยากอยู่ในวงสังคมที่เขามีตัวเลือกเยอะ เขา friendly เข้าไปเรื่อยๆ คุณมีความอึดอัดใจในความรักความสัมพันธ์นี้ นะ The Tower ขึ้นมา อันนี้คุณเกิดวันอังคารเนาะ หมอว่าคุณน่าจะไปโป๊ะแตกไปจับได้ หรือความรู้สึกพังมาก อึดอัดมานานแล้วเนี่ยค่ะ ที่เขาทำแบบนี้กับเรา มันถึงเวลาที่เราต้องพูดมั้ง แล้วก็ระเบิดออกมาด้วยคำพูดก็ได้นะคะ ตรงนี้ถ้าคุณไม่ได้จับได้โป๊ะแตกแปลว่าทะเลาะหรือคำพูดที่เราอึดอัดมานานเราพูดออกมาแล้วเราก็ตัดจบไปนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ The Empress เนี่ยเป็นสภาวะที่คุณดูแลใส่ใจความรักคุณดีมาก ให้ใจให้คุณค่าให้ความรัก support ทั้งที่เราดูดีดูเด่นนะคะทุกคน เนี่ยความลับไม่มีในโลกนะ ถ้าเขาทำอะไรลับหลังเราเนี่ยค่ะ The Tower เราต้องไปรับรู้ แต่เขาไม่ยอมรับหรอกค่ะห้าดาบขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้นะคะ มาดูกันนะคะ แต่ถ้าคนโสดช่วงนี้หมอพูดเลยว่าหนึ่งนะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความรักที่เจ็บปวด ความรักที่มันเหนื่อยมานาน มันถึงเวลาที่ตกผลึก complete ที่จบไป จบมานานก็ได้นะ โสด แปลว่าโสดเนี่ยคุณมีโอกาสได้หัวใจใครมาครองนะคะ หกถ้วยอาจจะเป็นเรื่องเพื่อนเก่า คนเคยดีลเก่า ถ้าคนเคยที่มีปัญหากันมีโอกาสได้วนกลับมานะคะทุกคน หมออ่านตามไพ่นะสองถ้วยตรงนี้ขึ้นมา มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจ มีโอกาสได้พูดกันด้วยเหตุผล Wheel of Fortune บุญธรรมกรรมแต่ง คนที่ใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่มันก็ต้องจบไปเพื่อหมุนเวียน สองไม้เท้าคุณรออะไรอยู่ คุณรอคนเก่า หรือรอคนไกล หรือรอคนที่ห่างไป หมอมินเห็นนะคะ ไพ่นี้อ่านสลับกัน ถ้าคุณไม่ส่องเขามีใครส่องเราอยู่ มีคนอยากกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนและจูนเข้าหาคุณนะคะ ไพ่ตรงนี้นะหนีกันไม่พ้นนะสำหรับบางคนถ้าเป็นโสด อาจจะได้เจอคนที่แตกต่างกับคุณต่างวัยก็ได้เป็นโชคชะตาดึงใครเข้ามานะโดเวอร์คือคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศก็ได้หรือคนต่างชาตินะคะ ตรงนี้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นไพ่เดทคือพ่อไม้แม่ไม้คนที่มีตำหนิ คุณอาจจะได้พบเจอคนที่เข้าใจ คนที่เรียนรู้กันไป คนที่เป็นความรักที่ซื่อสัตย์ จะติดอาชีพอะไรได้บ้างหนึ่งนะคะ ราชการ หรือผู้พิพากษาให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย เรียนนิติศาสตร์ก็ได้ Wheel of Fortune นะคะทุกคน อาจจะเป็นเรื่องโชคชะตาที่ดึงใครเข้ามา The Temperance อาจจะเป็นอาชีพอะไรตัวกลาง เพราะ Temperance คือการ control หนึ่ง อาชีพเกี่ยวกับเซลล์ก็ได้นะคะ คนที่เป็นตัวกลางการประสานงาน หรือคนที่ทำอาชีพที่หยุดนิ่งไม่ได้ค่ะ เดินทางบ่อย และ The World คือคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศ คนไทยก็ได้ ลูกครึ่งก็ได้ หรือ The World ต่างชาติก็ได้ อันนี้ชาติไหน ไม่รู้นะคะ แต่เป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะ พอต่างชาติมันเยอะนอกจากยุโรปเอเชียก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วหกถ้วยยังเป็นคนเดิมๆที่จะวนเข้ามา แต่แม่หมอว่าคุณมีเรื่องอึดอัดต้องตัดสินใจ ตรงนี้มีทั้งคนใหม่สำหรับบางท่านนะและคนเดิมนะคะ สองถ้วยนะคะแน่นอนแหละคุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่รู้ รู้สึกว่าเราเข้าใจกันโอบกอดโอบกอดความรักด้วยความรักนะคะ ตรงนี้อ่ะแม่หมอมาส่องดูกันบ้าง คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจเนี่ยแหละค่ะ มาดูพลังงานเขาเป็นอย่างไรเนาะดวงความรักนะคะดวงความรักนี้จะครอบคลุมอ่านได้ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจ คนเป็นประเด็นหรือแม้แต่คนโสดมันมันจะครอบคลุมหมดนะคะ ทุกคนหมายถึงอ่านตามไพ่แต่ถ้าให้ไปตรงกับทุกท่านทุกดวงมันคงเป็นไปไปเป็นไปไม่ได้นะ มาดูกันนะคะ มาดูคนที่มีประเด็นกับคุณบ้างอ่ะเดวิดเดวิลขึ้นมาละหนึ่งเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร ควีนถือไม้เท้าสิบดาบห้าถ้วย เด็กถือไม้เท้าสี่ดาบ Chariot กรกฎลัคนากรกฎ King ดาบ The Sun หนึ่งดาบห้าไม้เท้า คนที่มีประเด็นหนึ่งนะคะหมอว่าหนึ่งเขาเขาอาจจะไปคุยกับใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหนึ่งนะคะ ประเด็นแรกสองควีนถือไม้เท้าส่วนใหญ่เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวได้ด้วย เพื่อนของเพื่อนคนในสายงานหรือคนที่เขาดีลกันประสานงานมีโอกาสได้เจอกันนะคะแล้วอยู่ทางโลกออนไลน์ คนคนนี้คุณเห็นไหมเขาเป็น Devil นะคะแปลว่าคนนี้เข้าหาเขาอาจจะเป็นเพราะผลประโยชน์ไม่ว่าจากการเงินหรือรูปร่างหน้าตาหรือไม่ก็คือเป็นสะพานเรื่องงานเรื่องเงินให้เขานะคะตรงนี้คนที่เขาเจอแน่นอนละค่ะ The Sun คนเราแรกๆมันจะดีหมดนะทุกคน อันนี้หมอขอพูดนะว่า ขนาดคนที่อยู่เป็นสิบเนี่ยแม้สิบถ้วยเนี่ยคบกันมาบางคนสี่ปีแปดปีก็มีสิบปีมากกว่านี้ก็มีนะคุณไปเจอใครไม่ถึงบางคนสามเดือนหกเดือน มันก็ดูดีไปหมดแล้ว The Sun นะอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นในความในความคิดของเขาในสายตาเขานะคะโดดโดดเด่นในความคิดของเขาแรกๆมันดี แต่คนคนนี้เข้าหาเขาอาจจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทอง เขาจะเจ็บปวดและเสียใจค่ะทุกคนสิบดาบขึ้นมา มันเป็นวิบากของเขานะเขาเจ้าชู้เขาจะเจอคนเจ้าชู้เหมือนเขาเขาไม่จริงใจเขาก็จะเจอคนที่ไม่จริงใจมันเหมือนกรรมมันย้อนนะคะ ทีนี้เขาจะรู้สึกเห็นไหมเดี๋ยวเดวิลเห็นไหมคะเขาเป็นแบบนั้นแหละเขาจะรู้สึกเสียใจและผิดหวังและเสียดายวันเวลาเก่าๆที่เขาอาจจะเคยพูดตรงกับเราแรงใส่เรานะคะตรงนี้ แล้วเขาก็จะรู้ความจริงว่าเฮ้ยสิ่งที่ผ่านมามันไม่ใช่ สิ่งที่เขาเลือกเนี่ยมันไม่ใช่สำหรับเขา แต่กรณีบางคนเป็นเรื่องความขัดแย้งค่ะทุกคนไม่เข้าใจกัน นะคะนิ่งเงียบใส่กัน มีโอกาสนะคนนี้อยากได้โอกาสจากคุณ แต่ว่ามันเหนื่อยนะที่คุยกันแล้วมันเหนื่อยมันมีแต่เรื่องมันมีแต่ความขัดแย้ง แต่ก็ตัดกันไม่ขาด เขาอาจจะเป็นคนพูดตรงพูดแรงใส่เรานะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นคนโสดหมอพูดไปแล้วว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่อาจจะเป็นคนที่โดดเด่น คนที่หน้าเด็ก นะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ ตรงนี้หรือเป็นคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศ หรือเป็นคนที่อยู่ไกลหรือคนที่ชอบเดินทาง คนที่ทำงานเกี่ยวกับนักออกแบบสถาปนิกก็ได้นะคะเป็นแอร์เป็นสจ๊วตได้ไม่ได้ควีนถือไม้เท้าพ่อไม้แม่ไม้คนใกล้ตัวบางคนเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณ นะคะ ตรงนี้ แน่นอนล่ะคนนี้เขามองหาความรักที่จริงใจ มองหาความรักที่ที่ใช่สำหรับเขาเพราะเขาเคยเจ็บเคยเสียใจมาก่อนนะคะ คนคนนี้นะคะ คนใหม่ๆที่จะเข้ามา คุณจะเข้าใจกันดี นี้หมอมินดูว่าความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ คนคบคนคุยหรือคนมีประเด็นนะคะ เขาคิดยังยังไงคุณบ้างนะ เด็กถือเหรียญ หกถ้วยนะคะ คิงถือถ้วยนี่ธาตุน้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะคะ ห้าเหรียญ เจ็ดไม้เท้า เก้าเหรียญ The Empress Queen ถือถ้วย The Magician คนเกิดวันพุธนะคะ Queen of Swords The Judgment หมอพูดถึงคนมีประเด็นก่อนนะคะทุกคน คนมีประเด็น หมอเห็นหนึ่งประเด็นความขัดแย้งก่อนนะ ไม่เข้าใจ พูดกันแรงๆ พูดตรงเกินไป คนคนนี้หมอพูดเลยว่ามีโอกาสที่เขาอยากรื้อฟื้นกับคุณ เขาคิดว่าเออ ยังไงเขาก็ตัดคุณไม่ขาด มีโอกาสที่จะได้วนกลับมา คุณกับเขาอาจจะมีกำแพงต่อกัน หรือปิดกั้นกันบล็อกกันไป เขาไม่มีคุณเขาก็เหงานะ เห็นไหมห้าเหรียญต่างคนต่างเหน็บหนาว คือความไม่เข้าใจ ความขัดแย้ง คิดไปคนละทาง เข้าใจไปคนละอย่าง หรือรักต่างวัย หรือเป็นเรื่องที่คำพูดที่ตรงนะคะ ตรงนี้แม่หมอว่าเขาอยากวนกลับมา Temperance มันขึ้นในพื้นดวงนะคะ ตรงนี้กลับมาแล้วปรับแล้วจูนเข้าหาคุณเพราะตัดไม่ขาด มองซ้าย มองขวาแล้วไม่มีใครใช่ที่สุดถ้าคุณ อันนี้ประเด็นที่ขัดแย้งนะ ทีนี้ประเด็นอีกประเด็นนึง อันนี้เรื่องสามเศร้าเลย นะคะ เรื่องสามเศร้าหมอพูดเลยว่าคุณยังเป็นครอบครัวเขาเลือกคุณ นะเขาคุณคือ The Empress ของเขานะ คนที่ใช่ คนที่ดูแลดี แต่แน่นอนล่ะค่ะ เขาทำให้คุณเสียใจและเจ็บปวด เห็นไหม เป็นสิ่งเก่าๆที่เขาอยากวนกลับมา แต่ทีนี้เขากลัวคุณไม่เอา เขาได้ไปรับเวรนะคะ ทุกคนรับกรรมของเขานะ Judgment เขาอยากรื้อฟื้นกับคุณ เพราะคุณคือสิ่งที่ใช่ที่สุด เขาเหงามาก หรือเขาไม่มีตังค์ด้วยอะ โดนหลอก โดนโกง โดนมาเยอะ นะ มาส่องดูคุณนะ ชีวิตคุณก็มีความสุขดูแลตัวเองดูดีทุกสิ่งทุกอย่าง อยากกลับเข้ามา ยังไงคุณก็เป็น Empress แต่ถ้าคนโสดแน่นอนละค่ะ สเต็ปคนโสดนะเนี่ย คุณจะได้เจอใครสักคนที่เข้าใจ มองตาแล้วเข้าใจ บางคนเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะ นะคะ ตรงนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ขี้เหงาหน่อย เคยเจ็บมา เคยเสียใจมานะคะ ทุกคน เห็นไหมเขาก็ยังเป็นคนที่หัวใจที่ที่มันอยู่อยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันมันเสียบอยู่ข้างบน แปลว่าเคยเจ็บ เคยหลอนมา เคยเสียใจมา ก็เลยความรู้สึกว่า ความรักนี้ไม่ได้รีบ ค่อยๆศึกษากับคุณมากกว่า นะ ให้เป็นไปศึกษากันไป มองถึงอนาคตค่อยปรับค่อยจูนกัน เพราะว่าคนเคยเจ็บ แต่เขาจะถูกชะตากับคุณมากเลยนะ คนคนนี้คุณก็เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นสองถ้วยไม่เกิดนะคะ อันทีนี้ หมอมินขอดูบ้างนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ เนาะ คนที่คนโสดหรือคนที่เคยทำให้คุณเสียใจนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณ ถ้าคนที่ทำให้คุณเสียใจเนี่ย เขาบอกว่าเขาตื่นรู้แล้ว judgment ไม่รู้ตื่นสายหรือเปล่านะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ เราอาจจะตื่นแล้วเห็นไหม จัสติกอยู่ตรงนี้เราตื่นแล้ว เรารู้แล้ว ถ้ามันใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ที่เราเจ็บปวดเราก็ต้องมูฟไปข้างหน้านะคะ ตรงนี้คุณปรับ คุณจูน คุณคอมพลีทตกผลึกแล้ว แต่ส่วนเขาเพิ่งตื่นหรือเปล่านะคะ เขาอยากมาคืนดีกับคุณ อ่า เขาอยากมาง้อคุณนะ ไพ่ขึ้นมาหมดเลย เขาบอกคุณนิ่งไป ที่ผ่านมาเห็นไหมใต้สำรับห้าถ้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขาทำให้คุณเสียใจหรือเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ คนคนนี้มีคนที่รู้สึกผิดและเสียใจที่ทำให้คุณเหนื่อย ที่เจ็บ ที่ทำให้คุณเจ็บปวด เขาก็เสียใจ เสียดายคุณ คืนดีได้ไหม ขอโอกาสได้ไหมนะคะ มีคนอยากขอโอกาสคุณ อยากมาง้อคุณนะคะ ทุกคนอยากเดินหน้าต่อกับคุณ เขารู้ว่าคุณนิ่งไปแล้ว คุณเงียบไปแล้วนะ คนที่เคยใช้อารมณ์กับคุณ บางกรณีนะ ทั้งสามเศร้าดึงเข้ามา ทั้งเขาอารมณ์เหวี่ยงวีนใส่เรา เป็นแบบนี้ได้ด้วย แต่มีคนอยากขอโอกาสคุณนะ นะคะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆแน่นอนล่ะค่ะ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ เป็นความรักที่เข้าใจกันนะ เป็นความรักที่มองอนาคตร่วมกับคุณนะคะ ตรงนี้อยากมั่นคงนะ เห็นไหมซุ้ม ซุ้มแต่งงานซุ้มมั่นคงอะค่ะ อ่ะ มาดู action แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ เป็น อันนี้เป็นคลิปปักแรกของเดือนสิงหาคมนะคะทุกคนหมอมินไม่รู้ว่าคุณเคยอธิษฐานขอพรอะไรไว้บางท่านรอนะ นะคะ สองดาบคุณมีเรื่องต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง Temperance นะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับสายงาน ช่วงนี้ดวงมีเสน่ห์นะคะทุกคน บางท่านมีทั้งคนเดิมที่จะวนกลับมา คนใหม่ๆก็อยากเข้ามาผูกพันได้ด้วย แต่คุณต้องการอะไรชัดเจน ต้องการ คือต้องการเวลา ถ้าชัดเจนก็มีอยู่เรื่องเดียวคือต้องการเวลา นะคะ ไม่ได้รีบร้อนนะคะ ความสัมพันธ์มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เอ่อ Emperor นะคะ เด็กถือไม้เท้า ช่วงนี้ธาตุน้ำคุณมีโอกาสโฟกัสเรื่องเงินทอง โฟกัสในสิ่งที่คุณทำ คุณได้ไปเรียนรู้เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มีการปรับ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไม่ย้ายบ้านก็ที่อยู่ที่อาศัยหรือการปรับของคุณ การจูนเข้าให้กับตัวเอง การรักตัวเองมากขึ้น การเติมเต็มให้กับตัวเองได้ แต่แน่นอนล่ะค่ะ ดวงคุณมีเสน่ห์ มีคนเข้ามานะ The Lover แล้วหนึ่งในนั้นนะคะ หมอ หมอบอกเลยว่าอาจจะมีทั้งคนเดิม หรือช่วงนี้อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนเคยดีลเก่าวนกลับมา มาง้อมาขอโอกาสคนที่เคยมีปัญหาแล้วห่างเหินกันไป หรือแม้แต่คนที่เคยเป็นครอบครัวเป็นแฟน นะคะ เขาอาจจะไม่อยากจากคุณไปก็ได้นะคะ มีโอกาสกลับมา แต่ อาจจะเป็นวันเวลาที่มัน มันสายก็ได้นะ คุณใจแข็งแล้วคุณชัดเจนนะคะ ตรงนี้กับตัวเอง อืม อ่ะ หมอมินขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำนะคะ สเตนขึ้นมาแล้วนะคะ คุณไม่ง้อใครแล้วนะตอนนี้ คุณอยู่ได้ คุณเข้มแข็ง คุณเททุกอย่างออกไป คุณพอแล้ว นะคะ ช่วงนี้นะคะ แปดดาบ ควีนถือถ้วย ไพ่ใต้สำรับ Temperance ไพ่ตรงนี้มันบ่งบอกว่าตัวคุณ Star กับ นะคะ Strength ความเข้มแข็ง การเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง การอยู่กับตัวเอง การเทอะไรที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตเรา คุณกำลังปรับ กำลังจูน กำลัง balance อะไรบางอย่าง The World นี่เป็นไพ่ของการรู้อะไรได้จำแจ้ง แจ่มแจ้ง คุณเป็นคนที่ คือรู้มากนะคะ ทุกคน เราเสียใจเราอะไรมาเยอะแล้ว จนเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราต้องรักตัวเองมากขึ้น นะคะ เราต้องดูแลตัวเองมากขึ้น การให้ใจกับคนอื่นมันดีนะคะ กับความรัก แต่ให้ใจกับคนที่เขาไม่รู้ค่าของเรา เราพอแล้วนะคะ กับการวนเวียนอยู่แบบนี้ ตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลาย มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ใครที่ไม่เห็นคุณในค่าของเราปล่อยไป แต่เขาจะ จะกลับมาง้อเราค่ะ ทุกคน ไพ่มันขึ้นอย่างนั้น มันอยู่ที่คุณแล้วล่ะ อยู่ที่คุณตัดสินใจ เป็นเหตุเป็นผล ถ้าโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ด้วย ช่วงนี้ดวงมีเสน่ห์ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้อ่านรายละเอียดนิดนึง ก่อนจะทักเข้ามานะคะ รายละเอียดเบื้องต้นนี้นะคะ สวัสดีค่ะ